สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลันพร แตงอ่อน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนชุมชนประชานิคม เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งค่ะ หนูขอนำเสนอการอ่านกลอนสี่ เรื่องวิชาหนาเจ้า ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานะเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐนักหนา ชูหน้าราสิง จะไปแห่งใด มีคนปราณี อยากไรไม่มี สวัสดีมงคล สวัสดีค่ะ